กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน เอฟซีสู่ผู้สู่คนกับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผม วันนี้มาตกปลาครับผม หุ่นหมาย โอ้ย คนเยอะแยะเลยวันนี้ พี่น้องเห็นบ่เนาะหุ่นน่ะ มาเป็นชมรมการตกปลาครับผม นี่ อุปกรณ์เรามาเยอะแยะเลยวันนี้ มา 10 กว่าอันครับผม มาสี่อันครับผม แต่บ่รู้ว่าจะมีปลาน้อยคือปลาใหญ่เด้อครับผม วันนี้เราจะมีเหยื่อไส้เดือนแล้วก็เหยื่อรำครับผม เอา ขออนุญาตโยนเบ็ดแล้วก็หาเหยื่อก่อนครับผม คนเยอะแยะเลยครับผม ฝั่งนู้นน่ะ มีเป็นร้อยครับผม ว่าแม่นลงปลาบ้านเฮาครับผม หนองใหญ่ครับผม ฝั่งนู้นคนเยอะเลยครับผม พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เนาะครับผม เอา เดี๋ยวขออนุญาตโยนเบ็ดก่อนครับผม จะมาลุ้นแต้มกันครับผม โอ้ย ไม่หลุดหรอติ พี่น้อง มาแล้ว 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 โอ้ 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 ปลาอะไรนี่ ปลากา โอ้ ปลากาครับผมนี่ ปลากาน้อยครับผม โอ้ หนองนี่มีแต่ปลากาตัวนี้ พลาดเลย <laughs> เอา หนึ่งแต้มแล้วครับผม หนึ่งแต้มแล้ว โอ้ย ปลากาตัวนี้ เอา หมานแล้วครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับผม ถุงก็บ่ได้เอามา เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถุงแป๊บหนึ่งครับผม เริ่มกันเลยครับพี่น้อง โยนลงปั๊บกินปั๊บเลยครับผม ปลากาน้อย ว่าสิมาล่อปลากระพงมันมีบ่สินี่ บ่แน่ล่ะครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับผม ได้ปลาหยังก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนช่วงนี้ ปลากาก็แซ่บเหมือนกันละ ก็สิไคกว่าปลาทูป่นอยู่ติ มา โยนปุ๊บกินปั๊บ นี่ อันนี้เหยื่อหมดแล้วมั้ง เอา จั่งค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง เนี่ย โยนเหยื่อก่อน โยนเหยื่อแป๊บหนึ่ง ว่ามัน โอ้ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ว่ามันลงปลาบ้านเฮาบ่ปาน เนี่ย เป็นไดเฮา ขนาดสองคันนี่ใส่อีกสามคันเป็นซ้ำนี่ เอ๊ะ ลากไป เออ เอา โยนลงลากไปเลยไหมเฮา เออ เออ มาแล้ว เออ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 เออ เออ โอ้ เออ เออ เป็นได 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 ปลากา เป็นไดพี่น้อง ปลากา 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 ปลาหยังก็เอาหมดแหละช่วงนี้ แซ่บเหมือนกันครับผม โอ้ มัน เอ้ย มีปลากระพงมากินจักตัวบ่เนาะ ย่านมีแต่ปลากาล่ะพี่น้อง คิดว่า โยนลงใส่เลยเนาะ มันล่ะเสมาแม่เส เออ อู้ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อู้ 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 โดนอีกแล้ว โอ้ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว มันหมาน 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 มาเด้อเสเอ้ย มันอมมิดด้ามเลยว่ะ ตัวน้อยไหม ไปทอดกะแซ่บกันแหละพี่น้องเอ้ย เออ สามแต้มแล้ว เปียบเดียว นี่ สามแต้มแล้วพี่น้อง ใหญ่ๆ เลย ปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละ เออ แซ่บ อุ้ย ปลดเหยื่อบ่ทันครับผม มันหลายเสียเกินปลา ใครก็นอนอยู่บ้านอยู่หรอวะ เราจะมาหาปลากระพงเถอะนี่พี่น้อง โอ้โห สองแต้มใหญ่ๆ ครับ เอา รอลุ้นผลงานต่อไปเรื่อยๆ ครับ ปลากากะแซ่บคือกัน โอ้ย เอาลงสองคันพอละพี่น้อง แต่เราลงหลายมันเอาบ่ทันไหม มันกินเยอะ กินเร็วมากเลย คนฟิลิปปินส์ครับผมมาตกปลา เอา มัน ได้ทูมารีแล้ว
Follow here.
เออ
This vlogger.
เออ เออ
Please subscribe and like.
<laughs> โอ้เนาะพี่น้อง คนหลายอีหลีพุ้นน่ะ ว่ามันตกปลา ว่ามันหนองบัตรละ 100 โอ้ ฟัง ขี่เรือออกไปกลางหนองพุ้น พุ้นน่ะ ปลาตัวใหญ่เด้ เออ พุ้นน่ะ เอา ตก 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 เปลี่ยนคนแล้ว เอา หมานบ่ ปลากาหลายครับพี่น้อง เต็มอยู่ เอาไปแล้ว ไปแล้ว เอา เอา เอาเลย โอ้ย เกือบผ่าน เกือบผ่าน โอ้ นัมเบอร์วัน นัมเบอร์วัน ชัวร์ ชัวร์ เอามาน่ะ อันนี้มานี่ โซโย นาเอาครึ่งคือ ครึ่งคือ โอ้ ตัวใหญ่เลย ชัวร์ ชัวร์เลย <laughs> มาน่ะ มาน่ะ โอ้ ฟิลิปปินส์หากินหมานกันเว้ย เพิ่นมาตกเล่นครับผม เพิ่นมาเอาเบ็ดของบ่าวนี่แหละตกเล่น วันหยุดเสาร์อาทิตย์ โอ้ เฮ้ย ใส่เหยื่อนำบ่ทันดอกพี่น้อง เว้าซื่อๆ โลด พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ ตัวนี้คือเว้ย ตัวนี้ใหญ่ โอ้ แดงแป๊ดเลย โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่ ไซส์จังซี่พอล้อเล่นอยู่พี่น้อง นี่ ไซส์เปๆ ใหญ่ๆ นี่ อยู่ในฮ่มนะครับ สิบ่ค่อยเห็นปานใด ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่พอล้อเล่นอยู่เด้ โอ้ กินเลิกต่างหาก เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม เก็บแต้ม เก็บแต้ม ได้เยอะแล้ว เก็บแต้ม เก็บแต้ม โอ้ เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้ว โอ้ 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 หลุด โอ้ เอาไหม ไหมครับผม ปลามันเยอะ ปลามันเยอะ ปลาเยอะครับผม ใส่เหยื่อก่อน ลุ้นกันยาวๆ ตอนนี้ฮอด 6 ทุ่มพุ้นนะ มาลุ้นกันยาวๆ ไปเลย ด้วยเหยื่อไส้เดือนครับนี่ ไส้เดือนเยอะแยะเลย แต่คนเกาหลีเขาเอาข้าวโพดตกครับผม เพิ่นเอาปลาใหญ่นะ ปลาไน พวกปลาตะเพียน ปลานิล เหยื่อไส้เดือนก็มีแต่ปลากาแหละ ไปโลด เอา มาที่นี่ เอาคักๆ นี่นะ ไป ไป โอ้ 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 เอาไปอีกแล้ว <laughs> ว่าจะโยนลงเอาเลยวันนี้ โอ้ย เกินไปแล้วครูบา ไว้เดือ โอ้ เอาคักให้พี่น้องเบิ่งกันนะ การหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลีเป็นไหน คนก็อยากมาประเทศเกาหลีแท้ มันหาอยู่หากินง่าย ปลามันหลาย คนเกาหลีเขาบ่ค่อยนิยมกินปลา มีแต่คนไทยล่ะ ไป ไปแล้วครับผม เอามากันนะ ติดอีกแล้วครับผม โอ้โห โอ้โห ดูล่ะ ตัวไซส์ปลาดูพี่น้อง มันบ่เป็นตามันจักหน่อยเด้ เบิ่งดู มีแต่ตัวน้อยๆ นะ โอ้ ไปอีกแล้วพุ่น พุ่น โอ้ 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 สนุกสนุกสนานมากเลย เยอะ <laughs> มานะ มานะ เออ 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 큰 거 있어요? 큰 거. 큰 거. 없어? ประเทศใดบ่ถามก็บ่รู้เรื่อง นี่ เอาไปแล้วพี่น้อง เอา โยนลงกินบับไว้ นี่ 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 เออ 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 <laughs> อู้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ อ๋อ ไซส์พอกินเลย โอ้ <laughs> 큰 거 있어요?
큰 거 뭐야?
นู่นแหละ อันนี้มีแต่นี่ตุ๊กแตน ตุ๊กมัน เออ หลายครับ เออ ซีเล็กงี้แหละ นี่ ถ้าเขาถามว่าเอาเหยื่อหยัง เอาเหยื่อซีละงี ซีละงีคือไส้เดือน ภาษาเกาหลีซีละงี <coughs> เอ้า ภาษาไทยก็ขี้ไก่เดือนนี่แหละ ข้อยมักตัวน้อยเนาะ เอา น้อยก็มันกันแหละ ขอแต่ให้ได้นะ เอาไปตากแดดทอดกินกับตำบักหุ่งก็จังกันล่ะพี่น้องเอ้ย ธรรมดาแหละ เอาไหนเฮาพอหาได้ก็หาเนาะ ซื้อหลายก็บ่ไหว เออ ใส่เพียงใดอันนี้ ดึงจะโดนแล้ว เออ เออ เงียบ เนี่ยหล่อนดีดีว่ะ เออ เอาบ่ทันนะพี่น้อง ไม่เป็นไร เหยื่อเราเยอะ โยนลงปั๊บ มันเอาปั๊บเลยไหม เหมือนกับมันอ้าปากรอเลย อาหารโอชะเรามาแล้ววะ โอ้ย มันสิทันเด้อเนาะ โยนลงคราวเดียว ซัดเอา ซัดเอาแม่พี่น้อง นั่นน่ะ เนี่ยเหมือนอีกแล้วแม่ ใส่โยนลงไปหั่นเด้พี่น้อง คัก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  <laughs> คักขนาดวะ มัน มัน มันพะยะค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งไปสละ การหาอยู่หากิน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ มันๆ ว่า เว้าซื่อซะ ซ้ำหม้อปลาแดกแล้วอยู่นี่ คืออยากกินมาหย่อนเอาคราวเดียวน่ะ แต่ฟิลิปปินส์หย่อนแป๊บเดียวได้เป็น 10 เนาะหั่น ฮะ มันบ่ ไป นั่นน่ะ โยนลงเอาเลยแม่พี่น้องพุ่นน่ะ มันเล่นๆ ได้สองอันเลย เอา เอาไหนก่อนเนี่ย เอา เอา พุ่นน่ะ โอ้ อันนี้เฮ้ย ตัวใหญ่วะ ดึงตัวละ โอ้ เออ บ่อยู่ โอ้ บ่อยู่ว่ะ บ่อยู่ว่ะ ปื้อ ดึงจนนั่น มันเสานี่ควยเลย <laughs> ดึงแฮงคักอีหลีว่ะ เอา มัน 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 เอาความมันมาให้พี่ให้น้องมื้อนี้ มันพะยะค่ะหั่นแหล้ว อ๋อ ตกเบ็ดหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ย อีเดียนพุ้น มีแต่ตัวใหญ่ๆ เป็นเปล่ง ตัวใหญ่กะว่าสิเอาตัวใหญ่สิ เอา เอา เออ เออ อยู่แล้วบัดทีนี้ เออ เออ ดูนะ ไซส์ใหญ่ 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 ไซส์สวยด้วย เออ ปลากา ไม่ต้องเสียค่ารถไปตกไกลหรอก เราตกเอาอยู่นี่ก็ได้ปลากา แต่บ่าวนี้ในใจบ่อยากได้ปลากาดอกพี่น้อง <laughs> ติดแต่มั้ง เออ เออ เอาคักกันนะ เออ เอ้ย เบิ่ง บ่สมกับว่าดึงจักหน่อยเด้พี่น้อง เบิ่งนี่ ตัวนะ โอ้ย ดึงว่าซั่น เอาจนว่าเสาฮ้านอันนี้สิพัง ตัวซ้ำ นี่หยังวะ ฮ้านบั้งไฟบ่าวนี้สิล่ม ดึงขึ้นมาซ้ำ 2 นิ้วนะ เออ ไป อ๋อ เป็นไง ติดไปนี่ บ่ติด โดนมันก็เหี่ยหมดเนาะ คนก็แฮ่งได้หลั่งไหลมาหลายเด้ เป็นวันหยุดนะ เสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์เขาก็ต้องมาตกปลาเล่นเหมือนกัน แต่เกาหลีเขาเอาแต่ตัวใหญ่เด้ ปลาหมู่นี้เขาบ่ค่อยกินเด้ มันเลยหลาย มันอยู่แถวบ้านเฮานี่ ดับแนว ดับแนวพะยะค่ะนะ อู้ ปลาตัวนี้บ่อนใหญ่แท้ มึงดู มันสิได้กลับแล้วล่ะ มันค่ำแล้ว บ่ไปหลายบ่นี่ เอาไปแต่พอกิน เอา ไฟสุดท้ายแล้ว มันโยนลงไปเลยเนาะ เอา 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 มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว ไซส์ใหญ่ <laughs> โอ้ย ดูดิ ไซส์ ดูไซส์ <laughs> โอ้ ผสมกันที่ว่าที่มันดิ้นแฮงจักหน่อยเนาะพี่น้อง ทอดก็แซ่บเหมือนกันล่ะ อย่าว่าตีว่าตัวน้อยตัวใหญ่อะไรตัว พี่น้อง พุ่นน่ะ โยนลงมันเอาเลยไหม คักอีหลีวะ <laughs> นะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ โยนลงใส่เลยอะ เกินไปแล้วเนาะพี่น้อง ปลามันหลายคักจ้ะ มันเป็นบ้านเฮานี่ โอ้ ผู้เฒ่าก็สิมานั่งตกอยู่นี่เนาะ ไส้เดือนก็เอาอยู่รอฟัง เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว ไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่ เว้ย เบิดอยู่หั่น โยนลงปุ๊บกินปั๊บ โยนลงปุ๊บกินปั๊บ นี่ เอา โยนปุ๊บกินปั๊บ มันก็นะพี่น้อง เออ ตัวใหญ่ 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 เออ ใหญ่ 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 ใหญ่ครับผมนี่ ตัวใหญ่เลย เออ บ่ต้องตกหลายอันดอกพี่น้อง ตกอันเดียวนี่ เออ ตัวใหญ่เลย ไซส์บิ๊ก หนึ่งแต้มแล้ว โยนปุ๊บ กินปั๊บ นั่น โยนปุ๊บกินปั๊บครับผม อ๋อ ติดอีกแล้ว อู้ ตัวนี้ อู้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ อู้ ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่เลยรุ่นนี้ โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลยตัวนี้ เออ ไซส์ใหญ่จังซี่แม่ พอตกเล่นอยู่ เอาครับพี่น้อง ค่ำแล้ว เฮาไปสรุปผลงานกันครับผม ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อครับพี่น้อง มื้ออื่น มื้อฮือ มื้อหลังยังค่อยมาหาอยู่หากินใหม่ครับ อู้ จังกึ่ง อู้ พู้นน่ะพี่น้อง อู้ ได้หลายอยู่ครับผม ป๊าด พู้นน่ะ เอาเบิ่งใกล้ๆ พู้นน่ะ อู้ หลายอยู่ครับผม หลายอยู่ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ โอ้ พอแล้วครับผม ผมจะไปผ่าตากแดดครับผม น่าสิบ่เห็นเนาะ อยู่ในถุงดำ อู้ แต่ว่าหลายครับผม หลาย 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 หลายครับอยู่พู้นน่ะ อู้ อยากให้พี่น้องเห็นนะ เอา บ่เห็นก็ได้หรอก เบิ่งส่ำนี้ก็พอแล้วมั้ง ว่า ป๊าด หลาย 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 หลายครับผม เอา สำหรับคลิปนี้การหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลี โดยบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากิน แรงงานไทยในเกาหลี พ้อกันคลิปหน้าคลิปไหนครับผม ว่าบ่าวนิสิพาไปหาอยู่หากินที่ใด หรือว่าไปท่องเที่ยวไสครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน บ๊ายบาย สวัสดีครับ